อันนี้ศูนย์ทนายสิทธิมนุษยชนเนี่ยบอกว่าเกตเนี่ยเขาบอกว่าคนที่โดนคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันมากมายขนาดนี้ ท่านยังไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยหรือ เกตเนี่ยลุกขึ้นมาแถลงขอให้ศาลเนี่ยยุติคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเหตุว่าทุกฝ่ายเนี่ยเสียหาย แม้กระทั่งกับสถาบันด้วยเช่นกัน เขาบอกว่าเวลาประมาณ เก้าโมงเช้านะคะของวันที่สิบแปดศาลอาญาธนบุรีได้นัดสืบพยานในกรณีกรณีของเกตนะคะกับพวกสองคนที่ไปปราศัยในกิจกรรมฟื้นฝอยหาตะเข็บใครฆ่าพระเจ้าตากสินนะคะในวันที่หกเมษายนปีที่แล้วนะคะโดยที่ว่าเกตเนี่ยถูกเบิกตัวมาแล้วก็มีการปฏิเสธอำนาจศาลโดยการที่มาถึงแล้วเนี่ยก็นั่งหันหลังให้กับผู้พิพากษาตลอดทั้งวันเลย เมื่อมีการเสร็จสิ้นการพิจารณาคดีนะเกตโสพลได้ลุกขึ้นมาแถลงทวงความคืบหน้า สองข้อเรียกร้องที่ตัวเองได้ลั่นวาจาไว้ก็คือจะต้องคืนสิทธิในการประกันตัวให้กับนักโทษทุกคนแล้วก็ยุติคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองทั้งหมดด้วยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นการสืบพยานนัดที่สามก่อนหน้านี้เนี่ยศาลได้สืบพยานโจทก์ไปเมื่อวันที่สี่แล้วก็วันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาย้อนกลับไปในการสืบพยานนัดแรกโสพลได้ถูกเบิกตัวมาที่มาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเขาเนี่ยได้ลุกขึ้นแถลงต่อศาลเพื่อขอให้ถอนทนายความในคดีนี้รวมทั้งเอ่อเรียกร้องนะคะต่อศาลไว้สองข้อเรียกร้องตามที่มีได้อ่านไปนะคะก็นั่นแหละก็ท่าทางก็คงจะหมดหวังอย่างที่บอกเลยว่าในเรื่องของข้อเรียกร้องอะไรต่างๆแล้วเราก็ประเมินไว้แล้วนะว่ามันก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่าโอเคใดๆก็แล้วแต่นะคุณเกตเขาก็มีความปรารถนาอย่างแรงกล้ามีอุดมการณ์นะนะเขาก็ยังทำต่อไปโดยการเอาตัวเองนั้นมามามาเป็นเดิมพันนะเอาในเรื่องของสิทธิเสรีภาพเนี่ยของตัวเขาเองเนี่ยละมาแลกโดยที่บอกว่าผมโสพลนะเป็นจำเลยที่หนึ่งในคดีนี้เป็นระยะเวลากว่าสามสัปดาห์แล้วที่ผมปฏิเสธอำนาจศาลประกาศถอนทนายและไม่ขอมีส่วนร่วมในกระบวนการพิจารณาใดๆของศาลแล้วก็มีข้อเรียกร้องนะสองข้อต่อศาลผมขอขอบคุณศาลอาญาที่ให้สิทธิ์ในการประกันตัวกับผมและจำเลยอื่นๆแต่การประท้วงของผมนั้นเป็นการประท้วงต่ออำนาจศาลทั้งหมดเลยตอนนี้เนี่ยมีคนอยู่ในคุกสามสิบสองคนอีกสองคนนั้นกำลังอดอาหารประท้วงหลายคนอาการกำลังย่ำแย่ทั้งเวหาวารุณีเอกชัยรวมถึงผู้ต้องขังคดีการเมืองอื่นๆที่ต้องถูกพรากสิทธิในการประกันตัวไป ในประวัติศาสตร์ของการปฏิเสธอำนาจศาลล้วนแล้วแต่เป็นการปฏิเสธอำนาจศาลในนามพระปรมาภิไธย ดังนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าเราจะหาความเป็นธรรมได้หรือเปล่า เพราะว่าเป็นศาลใต้ เอ่อ ใต้ ใต้ <laughs> ใต้พระปรมาภิไธยเนี่ยแหละ คุณเกตบอกว่าผมเนี่ยได้เคยแถลงไปแล้วว่ารัชกาลที่เก้าแล้วก็รัชกาลที่สิบเนี่ยทรงไม่ต้องการให้มีการดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองกับประชาชน ท่านเคยทวงถามถึงเพื่อนอัยการเพื่อนตุลาการของพวกท่านหรือไม่ว่าสิ่งที่พวกท่านกำลังทำอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ การที่พวกท่านเนี่ยทำแบบนี้มันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ตัวผม แต่มันส่งผลกระทบไปถึงประชาชนกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเลย แม้กระทั่งตัวสถาบันพระมหากษัตริย์เองด้วย ขอให้รับรู้เอาไว้เลยว่าการประท้วงของผมนั้นไม่ได้ประท้วงต่อท่านเพียงคนเดียว แต่ผมประท้วงต่ออำนาจในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเลย ทำไมพวกท่านเนี่ยไม่ช่วยกันแก้ปัญหา เวลาที่มีคนโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ท่านไม่ได้รู้สึกอะไรบ้างเลยหรือ นะว่าจำนวนมากเลยที่อยู่ในเรือนจำด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งสอง พวกคุณเนี่ยทำอะไรกันอยู่ สุดท้ายผมอยากจะฝากไปถึงตำรวจศาลด้วย ว่า ท่านไม่ให้พ่อแม่ของจำเลยเนี่ยเข้ามานั่งฟังการพิจารณาคดี แต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยท่านกลับปล่อยให้พยาน โจทก์นะคะปากที่สองได้เข้ามาฟังคำเบิกพยาน โจทก์ปากที่หนึ่งได้ยังไง แล้วแบบนี้ความน่าเชื่อถือของพยานมันอยู่ตรงไหน เมื่อโสภณได้แถลงเสร็จแล้วนะคะศาลไม่ได้กล่าวถ้อยคำใดๆตอบโต้ออกมา แต่ว่ามีการบันทึกข้อเรียกร้อง สองข้อของเกตลงไปในราย รายงานกระบวนการพิจารณาด้วย ไม่นานนะคะโสภณจึงได้ถูกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยพาตัวออกไป เตรียมกลับเข้าเรือนจำในช่วงเย็นเวลาประมาณห้าโมงเย็น ส่วนการสืบพยานโจทก์แล้วก็จำเลยในคดีนี้ยังเหลือ ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนพร้อมกับศาลได้นัดวันสืบพยานเพิ่มเติมอีกสองนัดก็คือวันที่หกแล้วก็วันที่สิบสาม พฤศจิกายนนะนี่ก็ เป็นสิ่งที่คุณเกตเนี่ยออกมาเรียกร้องแทน ทุกๆคนเลยนะคะแล้วก็เรียกว่าน่าจะเป็นความกล้าหาญโดยส่วนตัวเลยทีเดียวที่ เอาอนาคตของตัวเองมาแลกนะอย่างที่ทุกคนได้รู้นะว่าคุณเกตเนี่ยเขาเป็น เอ่อเป็นแพทย์รังสีนะที่จะสามารถทำงานหาเงินอะไรได้ตามปกติเลยถ้าเขา เอ่อมีชีวิตที่ปกตินะคะเราก็รู้สึกเศร้าใจนะอืมก็พยายามที่จะทำดีที่สุดโดยการช่วยกระจายข่าวสารนะคะของคุณเกตโสภณเนาะ อืม